สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวเฉพาะกิจกับลาวสามัคคีนะคะ ประจำวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมปี หกหก นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับลาวเฉพาะกิจตัวเด่นก็คือ ศูนย์กับสาม หนึ่งกับสี่นะคะ ศูนย์ ศูนย์ ก่อนนะ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม สอง สาม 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 สี่ แล้วก็มา สาม แปด หนึ่ง สาม สี่ หนึ่ง ศูนย์ สาม ศูนย์ สาม สาม สี่ ศูนย์ หนึ่ง นะคะ หรือจะ หนึ่ง ศูนย์ สี่ เลยเนาะ จับคู่ก็ ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง นะคะ หนึ่ง สาม ห้า หนึ่ง สาม เจ็ด หนึ่ง สาม เก้า นะ เลขคี่ ถ้าเลขคู่ก็ สอง สี่ ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เนาะ ต่อไปสามัคคี วี สามัคคี สามก็หก ห้าก็แปด สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม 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 ห้า สาม หก สาม แปด หก ศูนย์ หก สอง หก สาม หก ห้า หก แปด แปด หก ห้า สาม หก แปด ห้า สาม แปด หนึ่ง แปด สาม แล้วก็ เจ็ด ห้า หก นะคะ จับคู่ก็ สาม แปด แปด สาม สาม หก หก สาม สาม ห้า ห้า สาม หก แปด แปด หก นะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีทั้งสองแนวทางเด้อนี่ ที่จริงมันสามัคคีกับสามัคคี วี เด้อเฉพาะกิจกับ วี ไอ พี เนาะ อันนี้มันออกเวลาใกล้กันเลยก็เขียนมาใกล้กันเนาะ หรือจะจับคู่ซื้อด้วยกันก็ได้เด้อ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ โชคดีทุกคนนะ เดี๋ยวดูก่อนนะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ โชคดีกันทุกคนนะคะ อันนี้เราเฉพาะกิจเนาะ นี่ ศูนย์กับสาม หนึ่งกับสี่ที่เราจับให้นะคะ อันนี้เราสามัคคีเนาะ สามกับหก ห้ากับแปด สามัคคี วี อันนี้ วี ไอ พี วันนี้มันน่าจะสลับกันนะนี่เรา วี ไอ พี กับสามัคคี เฉพาะกิจกับสามัคคี วี สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะ โชคดีทุกคนทุกแนวทางค่ะ สวัสดีค่ะ